ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมแซนครับ แซน Vlog Channel Channel เล็กๆของผมที่พาเพื่อนๆเดินทางไปท่องเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาด้วยกัน ครับแล้วเราก็เตรียมตัวกันตั้งแต่เช้าฮะ เพื่อเตรียมตัวที่จะไปขึ้นเรือเพื่อยังไปยังเกาะฮะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็ช่วงรอรถที่จะมารับฮะ เด็กๆก็เล่นกันไป ใครรู้ไหมเล่นอะไรกันฮะ เด็กยุค 90 น่าจะรู้จักครับ เราก็ไปกันอีกครอบครัวนึงก็คือครอบครัวของพี่ฤทธิ์กับพี่พึ่งนะก็คือเจ้าของรีสอร์ทที่เราพักกันอยู่เนี่ย แต่ตอนนี้รถก็มารับแล้วครับผมก็เดินทาง ไปยังจุดขึ้นเรือ เพื่อที่จะไปยังเกาะต่างๆสำหรับแผนเที่ยวในวันนี้ครับ
เราจะมุ่งหน้าไปเกาะไปเลยนะถ้ำมรกต
ถ้ำมรกตเราไปที่ไหนตอนนั้น
ไปอยู่ในถ้ำมรกตครึ่งวัน
ใช่ครับผม เกาะ ถ้ำมรกตกับเกาะกระดาเนี่ยอยู่ในเขตอุทยานของตรังครับผมให้เราต้องเสียค่าอุทยานของตรัง เกาะไหกับเกาะเจี๊ยบนี่อยู่ในความคุ้มครองของกระบี่ครับผม
ครับที่เราเห็นไกลๆก็คือประภาคารเกาะลันตานะฮะ ตรงจุดที่ เราได้ไปเที่ยว เมื่อ EP ที่ผ่านมา ก็อยู่ใต้สุดของเกาะครับตรงนี้ ตอนนี้เราเดินทางไปยังจังหวัดตรังนะฮะ เพื่อไปยัง ถ้ำมรกตครับ สำหรับการที่จะเข้าไปในถ้ำเราก็ต้องใส่ชูชีพแล้วก็ ลอยคอเข้าไปในข้างในฮะ ข้างในก็จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ มีหาดทรายครับผม เดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับว่าจะสวยงามขนาดไหนฮะ อันนี้ก็น่าจะใกล้ถึงแล้วครับ ครับและตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ ถ้ำมรกตแล้วฮะ สังเกตว่าจะมีเรือนักท่องเที่ยว จอดอยู่เยอะมากครับ ที่เห็นดำๆตรงนั้นก็คือปากถ้ำฮะ ที่เราจะต้อง ลอยคอ เข้าไปข้างในถ้ำ ครับและเมื่อเรือจอดสนิทแล้วก็ใส่ชูชีพ แล้วก็พร้อมที่จะลอยคอเข้าไปในถ้ำนะครับ ครับและสำหรับการเข้าไปข้างในฮะสำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็ไม่ต้องกลัวเลยฮะเพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่ เขาคอยจูงเชือก ให้เราเกาะเชือก แล้วก็ลอยตัวเข้าไปเฉยๆได้เลยฮะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเข้าไปแล้วจะไม่มีรูปสวยๆออกมา เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขาจะ รวบรวมโทรศัพท์มือถือหรือว่ากล้องถ่ายรูปของเรา เขาก็จะใส่ถุงกันน้ำ เพื่อที่จะเก็บเข้าไปให้เราข้างในได้ครับ เราจะได้เก็บภาพสวยๆข้างใน ออกมาได้ ส่วนข้างในฮะก็จะเป็น อุโมงค์ ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ครับ สวยมากครับที่นี่ ข้างในก็จะเป็นชายหาดนะ ก็สังเกตว่านักท่องเที่ยวจะเยอะมาก พอมาถึงปุ๊บก็ สามารถเล่นน้ำที่นี่ได้ครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากฮะ น้ำที่นี่ใสมากครับสวยมากพอมองจากข้างในถ้ำเราก็จะเห็นเป็นสีมรกตเลยฮะ นี่ครับสังเกตว่านักท่องเที่ยวจะค่อนข้างเยอะฮะ แม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วง low season ก็ตาม ก็เดินชมความงามและถ่ายรูปกันไปครับ หากเรามองขึ้นข้างบนเราจะเห็นเป็นปากปล่องอุโมงค์ครับตรงนี้ เราจะเข้ามาที่นี่ได้เฉพาะช่วงที่น้ำลดเท่านั้นนะฮะ ครับสำหรับถ้ำมรกตจะตั้งอยู่ ที่บนเกาะมุกนะครับอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม ของจังหวัดตรังนะครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดตรัง ข้างในก็จะเป็น หาดทรายสีขาวนะครับ
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ เขาบอกว่าเป็นถ้ำมรกต Unseen of Thailand ทะเลตรังนี่เราอยู่ทะเลตรัง ทะเลตรัง เรามาจากกระบี่เรามาตรังวันนี้เราจะเที่ยวหลายจังหวัด เราจะดำ
ก็หลังจากที่ได้เก็บภาพความประทับใจเก็บภาพความงาม ของข้างในหาดทรายตรงนี้แล้วก็ เตรียมตัวที่จะ ออกจากถ้ำแล้วฮะ ครับและสำหรับทางเข้าถ้ำมรกตจะมีอยู่จุดเดียวนะครับ เข้าออกทางเดียว แล้วก็จะเห็นว่า มีนักท่องเที่ยวเข้าไปอีกฝั่งนึงแล้วก็ออกอีกฝั่งนึง เพราะข้างในมืดมากครับ พอมาถึงจุดใกล้จะออกจากปากถ้ำเราสังเกตเห็นว่าน้ำสวยมากครับ สีมรกตสมชื่อ ที่นี่เลยทีเดียว น้ำเป็นสีมรกตเลยทีเดียวฮะตรงนี้สวยมาก หลังจากที่เที่ยวตรงนี้สักพักหนึ่ง เราก็ต้องออกจากถ้ำฮะ เพื่อกลับไปยังเรือแล้วครับ เพื่อที่จะเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่อไป ส่วนจะไปที่ไหนกันต่อนั้นคอยติดตามนะครับ EP หน้าครับผม รับรองว่าสวยมากด้วยครับ คอยติดตามชมนะครับ ครับและสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สำหรับ EP หน้านั้น รับรองได้ว่าสวยไม่แพ้ที่นี่แน่นอนครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้ผมได้ทำคลิปดีๆให้เพื่อน ได้รับชมกันต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ